ถอดรองเท้าแล้วให้ยืนบนพื้น อย่ายืนบนรองเท้า ไม่นำปัจจัย ไม่นำเงิน ไม่นำพวงมาลัย ใส่ลงไปในบาตร ทรัพย์สินมีค่าของท่านขณะใส่บาตรด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือ อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง ก็ขอให้มีความอารมณ์อร่วย หยวนหยวนซึ่งกันและกันนะครับ เรามาทำบุญร่วมกัน อาจจะมีการเบียดเสียดกันบ้าง ก็ อารมณ์
ประจำเลย
นี่อะไรเนี่ยเนี่ยนี่อะไรเนี่ยเนี่ย
อันนี้คะอันนี้คะ
ครับ
โอ้ วันนี้หลวงพ่อจะได้เดินทางกลับและศรัทธาญาติโยมลูกหลาน ผู้ที่เกี่ยวข้องมากระซิบกระซาบเมื่อกี้นะ หลวงพ่อ สิบเอ็ดนาฬิกา สามสิบนาทีขยับนะหลวงพ่อนะเขาว่า <laughs> เมื่อวานเมื่อวานมันเที่ยงกว่าเลยลูกหลานนะ หลวงพ่อแจกขนมแจกนมขนมขนมนมเนย กว่าจะลุกจากที่แต่มันเที่ยงกว่าเมื่อวาน วันนี้เขาเลยมากระซิบกระซาบแล้วเนี่ย สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีออกจากที่นี่ได้แล้วหลวงพ่อเดี๋ยวตกเครื่องนะงั้น <coughs> โอ้วันนี้เห็นศรัทธาญาติโยม ที่แรกว่าเมื่อวานว่ามาก แต่วันนี้มากกว่าเมื่อวานนี้อีกเมื่อวานวันนี้นะ ใส่บาตร ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ล้นหลาม แต่หลวงพ่อก็ถือว่า เป็นวันปีใหม่วันศรัทธาญาติโยม ลูกหลานก็คงจะทำ สิ่งที่ดีๆในจิตในใจคงจะเป็นที่ระลึกในจิตในใจว่า พวกเราควรจะ ทนทำคุณงามความดีอะไรในปีใหม่ ก็มองเห็นที่ว่าเห็นครูบาอาจารย์ พระสงฆ์มาพักที่วัด สวนแสงธรรมก็ได้มาใส่บาตร อย่างล้นหลามอย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้ได้เห็นกันนะ หลวงพ่อเองในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตา ก็ขอขอบ บุญคุณพี่น้องลูกหลานทุกคนและก็พร้อมที่ ที่จะมาส่งหลวงพ่อกลับ กรุงเทพกลุ่มกลับจังหวัดอุดร แล้วก็ หลวงพ่อกลับขึ้นไปแล้วคงไม่นานนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ วันที่สิบเอ็ดก็คงจะลงมาอีกแต่วันที่สิบสอง เป็นงานโรงพยาบาลศิริราช ทำบุญครบรอบอะไรหลวงพ่อก็จำไม่ไม่แม่นจำไม่ ไม่ไม่ชัดเจนนะ วันที่สิบสองมกรา เสร็จแล้วหลวงพ่อก็จะได้กลับขึ้นไปรีบกลับขึ้นไปอีกทีนี้ เพราะมีงานทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุน สร้างพิพิธภัณฑ์ ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลังของหลวงพ่อเนี่ยนะ หลวงพ่อฝากฝากไว้กับศรัทธาญาติโยมทุกท่านนะ ก่อนที่จะกลับก็ถ่ายภาพ เอาตัวเลขบัญชีไปด้วยนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ <laughs> ถ้าถ้าวันไหนว่างๆก็โอนโอนเข้า เป็นวันเกิดบางวันเกิดคุณพ่อคุณแม่วันเกิดของลูกของหลานผู้ใดนะรำลึกถึงอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ใด ก็เนี่ยทำบุญกับหลวงปู่มั่นนะไม่ใช่ทำบุญกับหลวงปู่หลวงพ่อนะ ทำบุญกับสายปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น มีหลวงปู่ขาวหลวงปู่ชอบหลวงปู่แหวนหลวงปู่เทศหลวงปู่สิงห์ หลวงปู่คำดีหลวงปู่ฟั่น หลวงตามหาบัวหลวงปู่ล่าหลวงปู่จามคุณแม่ชีแก้ว ยาวเหยียดเลยลูกหลานนะเอออันนี้ก็คือเราทำบุญกับครูบาอาจารย์ เมื่อ เมื่อ จะถวายถวายจตุปัจจัยไปแล้วก็นะเราก็จะได้เริ่มลงมือสร้าง อาคารพิพิธภัณฑ์ เอา คำคำสอนของท่านหรือประวัติ ของท่านแต่ละองค์ที่หลวงพ่อกล่าวมานะเอามาไว้เพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อการศึกษา เราจะไปคิดว่าเอาไปสร้างที่นู่นสร้างที่นี่ น่าจะสร้างที่กรุงเทพน่าจะสร้าง ที่วัดป่าบ้านตาด แต่ไม่จริงสร้างที่ไหนก็เป็นมงคลทั้งนั้นที่เป็นมงคลนั้นลูกหลานนะ เห็นไหมล่ะพระพุทธเจ้าเกิด อยู่ที่เมืองอินเดียตรัสรู้ธรรมที่เมืองอินเดีย เรามาสร้างที่เมืองไทย ไปสร้างที่พม่าที่ไหนๆก็เป็นมงคลทั้งนั้นแหละเพราะเราทำทำสิ่งที่เป็นมงคลใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละที่เราทำปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงพ่อเป็นที่รำลึก ถึงหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาครูบาอาจารย์ เพราะว่าอำเภอนายูงหลวงปู่มั่นเคยไป อยู่จำพรรษาอยู่ใกล้ๆวัดหลวงพ่อนะนะวัดป่านาคำน้อยนะลูกหลานนะ หลวงพ่อเองก็ไม่น่าเชื่อนะ ท่านจะไปสอดหลอดสอดหลอดแสดแลดขนาดนั้นสมัย เมื่อเกือบร้อยปีให้หลังเนี่ยนะนะ เพราะนั้นเราไปสร้างพิพิธภัณฑ์พระธุดงค์กรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นตรงนั้นก็ไม่น่าจะแปลกนะ เพราะหลวงปู่มั่นไปทุกหัวละแห่งแล้วก็พร้อมกันครูบาอาจารย์ก็เที่ยวธุดงค์ รู้สึกว่าท่านจะไปทุกแห่งหัวหัวละแห่งอีกเหมือนกัน เพราะนั้นเราคิดว่าจะสร้าง พิพิธภัณฑ์แนวปฏิปทาของท่าน เดี๋ยวนี้ก็กำลัง <coughs> รวบรวมจตุปัจจัยศรัทธาญาติโยมอยู่ แต่ว่าผู้ใด มีกำลัง ที่อยากจะทำบุญคิดว่าจะเป็นบุญเป็นกุศลขอเชิญนะลูกหลานและศรัทธาญาติโยม ทุกท่านนะ แต่หลวงพ่อก็ไม่อยากจะพูดหรอกใครว่าไม่ไม่อยากจะได้บุญ แต่พวกเรามาด้วยนั่งอยู่ที่ที่ว่าต้องการอยากจะได้บุญด้วยกันทุกคนนั่นแหละ เพื่อเป็นสิริเพื่อเป็นมงคลสำหรับพวกเรานะ และก็วันนี้เป็นวันที่เจ็ดวันอาทิตย์ที่เจ็ด มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เป็นวันแรมสิบเอ็ดค่ำเดือนสิบเอ็ดวันเดือนหนึ่ง พระครูบาอาจารย์ที่มาฉันร่วมวันนี้สิบเอ็ดรูปที่มาสวนฉันที่สวนแสงธรรม เมื่อฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อก็ โกจะทำธุระกับลูกหลานศรัทธาญาติโยมแล้วก็คงจะ กลับอุดรอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว แต่หลวงพ่อก็ได้พูดเมื่อวานนี่นะบอกว่านี่นะศรัทธาญาติโยมเข้ามา สู่วัดวาศาสนามาสู่สวนแสงธรรมแห่งนี้ หลวงพ่อว่าเป็น คล้ายๆว่าเป็นครูบาอาจารย์ให้ท่านได้ปลูกฝังอุปนิสัยของลูกของหลานปู่ย่าตา ยายของพวกเราที่นั่นโรงโรยไปตามอายุสังขาร หลวงปู่ฟั่นเคยมาแสดงธรรมเคยเทศอบรมพี่น้องประชาชน ท่านพ่อลี วัดอโศการาม หลวงปู่กงมาหลวงปู่อ่อน เคยมาผ่านกรุงเทพทั้งนั้น ท่านจะมาแสดงธรรมมาแนะนำสั่งสอนพี่น้องประชาชน ต่อมารุ่นต่อมากับหลวงปู่เหรียญหลวงปู่ท่อน หลวงปู่สามหลวงปู่อะไรโอ้มากมายทีเดียว ที่ศรัทธาญาติโยมนิมนต์มา แสดงธรรมที่กรุงเทพโปรดศรัทธาญาติโยมพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ของพวกเราก็เข้าไป ได้ฟังเทศฟังธรรมหลวงปู่หลุยหลวงปู่ชอบ ถ้าจะไล่เลียงไปแล้วก็ครูบาอาจารย์เกือบทุกองค์ที่มาโปรดปราน พี่น้องประชาชนกรุงเทพมหานคร ปู่ย่าตาทวดของพวกเราเพราะนั้น พวกเราในฐานะที่หลานเหลน ที่เป็นทายาท ก็ได้เห็นผู้พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา ที่ ฟังธรรมเทศนาแล้วก็พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราก็แนะนำพวกเราอีกให้รู้จักศีลให้รู้จักธรรมให้รู้จักรู้จักสัมมาคารวะ ให้รู้จัก บุญกุศล ให้ศึกษาเรื่องธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ท่านแนะนำสั่งสอนอย่างไรพวกเราก็เนี่ยพอได้ยินได้ฟังมันก็ฝังในจิตในใจ มามาถึงพวกเราอย่างวันนี้แหละก็เห็นว่าครูบาอาจารย์พระสงฆ์มามาใส่บาตร หลวงพ่อเห็นเห็นแล้วก็หลวงพ่อระลึกถึง ระลึกถึงพระคุณของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของหลวงพ่ออย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว เพราะว่าท่านได้แนะแนวแนะนำ ให้กับ พี่น้องประชาชนปู่ย่าตาทวดของพวกเรา สมัยหลวงก่อนเหมือนกันนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น ท่านเดินธุดงค์ไปที่ไหนเขาก็โอ้โห เป็นตัวคือตัวเสนียดตัวจันไรนะแต่ทั้งที่ท่านจะไปเพื่อความเมตตาสงเคราะห์อนุเคราะห์ ให้กับปวงประชานะ การบิณฑบาตอย่างที่พ่อพูดได้พูดได้กล่าว พระเป็นไปห้าเป็นสิบกว่าองค์ได้ไข่มาสองสามใบ มาขยำกับฝาบาทใส่เกลือหน่อยหนึ่ง จากนั้นเอากลวยมะม่วงใบมะม่วงมาทำเป็นกลวย แล้วก็ <laughs> ตัก ใส่กลวยมะม่วงแจกกันฉัน คนละคนละคำใช่ไหม แต่ถึงถึงยังไงท่านก็แจกกันให้ทั่วถึงมีกี่องค์กลวยมะม่วง ถ้ามาเปรียบเทียบกับอาหารของพวกเราวันนี้นะขนาดไหนใช่ไหม เนี่ยนะมันเป็นผลมาแต่ท่าน ก่อ ที่ท่านก่อที่แรกนะท่านเดินแต่ที่แรกท่าน แนะนำพี่น้องประชาชนแต่ที่แรกนะท่านทุกข์ยากถึงขนาดนั้นล่ะ เออท่านก็ ได้แนะนำพี่น้องประชาชนวันนี้ ผลของการแนะนำสั่งสอนของของท่านงอกเงย พวกเราที่มาได้รับ อติเรกลาภอย่างวันนี้แหละหลวงพ่อเองหลวงพ่อระลึกถึง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ในท่านผู้มีเป็นผู้มีอุปการะคุณนะ แล้วก็เนี่ย พวกเราท่านทั้งหลายหลวงพ่อก็เตือนพวกน้องๆทั้งหลายพี่น้องทั้งหลายของหลวงพ่อ อย่าลืมเจ้าของอย่าหลงเจ้าของอย่าพยองพองตนนะพวกเราท่านทั้งหลาย อันนี้เป็นผลพวงมาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะนำสั่งสอน พี่น้องประชาชน ให้ รู้จักบุญรู้จักบาปรู้จัก การทำบุญทำทานนี่แหละอานิสงส์ของท่านที่ท่านแนะนำมาพวกเรามารับอานิสงส์ ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะศรัทธาญาติโยม และก็พร้อมกันอีหลวงพ่อก็อยากจะโน้มน้าวไปอีกเหมือนกันนะทีนี้ ทวงเท้าเป็นว่าประเทศชาติชาติไทยของเรา ที่เป็นมาถึงถึงทุกถึงยุคถึงข่าวนี้ครั้งนี้วันนี้นะ ที่เป็นตัวของตัวเองไม่เป็นขี้ข้าของประเทศไหนในโลกนะ เป็นอิสระมา แต่แถวแถบบ้าน รอบรอบบ้านรอบเมืองของเราก็เป็นเมืองขึ้นของเขา ตั้ง หลายสิบปีฮะ แต่เมืองไทยของเราไม่เคยเนี่ยแหละ จากนั้นก่อนก่อนที่ไม่เคยก็มีการสู้รบตบศึกกัน บรรพบุรุษของพวกเราเอาเลือดทาแผ่นดินไว้เท่าไหร่ มากมายมหาศาลเหมือนกันก่อนที่จะปกป้องประเทศชาติชาติไทยของเรา สิ่งเหล่านี้พวกเรามาถึงจุดนี้พวกเราได้รับความสะดวกสบาย ได้ความได้รับความร่มเย็นเป็นสุขนะ เขาเพราะบรรพบุรุษของเราปกป้องประเทศชาติชาติไทยของเรา เพราะนั้นพวกเราลำลึกถึงประวัติศาสตร์ชาติชาติไทยของเราเป็นมาอย่างไร นี่แหละหลวงพ่อเองอยากจะให้ลำลึกถึงพระคุณชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ที่ปกป้องประเทศชาติเหมือนกับหลวงพ่อลำลึกถึงพระคุณพระคุณ ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อเนี่ยนะ พวกเราก็ หลวงพ่อเองจะให้โน้มน้าวนึกไปถึง บรรพบุรุษของชาติไทยของเรา ไม่ใช่ว่าพวกเรามาถึงจุดนี้ขึ้นบ้านขึ้นมาแล้วก็พยองพองตน เออ คล้ายๆว่าตัวเองเป็นบุคคลสำคัญเป็นคนเด่นคนดังก่อนก่อนที่จะดังขึ้นมาได้ก็เพราะเขาก่อจอมปลวกขึ้นมาสูงพอแรงแล้วเนี่ย เขาปกป้องประเทศชาติเข้ามาเราก็โดดขึ้นมาไปอยู่จอมปลวกขึ้นมาก็หลงเจ้าของลืมเจ้าของพยองพองตนมันก็ไม่น่าจะถูกเหมือนกันนะหลวงพ่อว่านะ เพราะนั้นให้พวกเราทุกๆท่านรำลึกถึงอย่างพวกเราในครอบครัวของพวกเราแต่ละท่านแต่ละคนก็เหมือนกัน พ่อแม่สร้างฐานะให้มา เราได้เป็นผึกแผ่นขึ้นมาได้รับความร่มเย็นเป็นสุขเพราะมรดกของพ่อแม่ท่านสู้ หาเงินหาคำทรัพย์สมบัติให้กับพวกเรา พวกเรามาถึงจุดนี้ได้กับพ่อพ่อแม่เอาเถอะ ผมไม่ได้มรดกจากพ่อแม่หรอก ผมหาด้วยลำแข้งของตนเองอันนี้ก็มีบางมีบางท่านบางคน แต่ก็อย่าลืมนะมรดกที่ท่านให้มาก็คือ ตั้งแต่หัวจดเท้านะ ตั้งแต่ฝ่าเท้าขึ้นจดศีรษะเนี่ย เราได้มาจากใครได้มาจากพ่อจากแม่นี่แหละมรดกของพ่อแม่ที่ให้ให้เรามา ขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งนี่แหละมรดกที่ท่านให้มา เมื่อเราได้มามรดกจากพ่อแม่จุดนี้แล้ว เราก็พร้อมที่จะกระโดดไปในทิศทั้งสี่พร้อมแสวงหาทรัพย์ ได้ถ้าคนมีปัญญาถ้าคนขยันนะคนขยันคนมีปัญญาก็ย่อมหาทรัพย์ได้ นี่แหละ ถึงอย่างไงก็ตามให้ระลึกถึงพระคุณของผู้มีอุปการะคุณถ้าพวกเราระลึกถึงพระคุณของผู้มีอุปการะคุณแล้วจะจะตกไปในสถานที่ใด เออก็ไม่อดไม่อยากนะศรัทธาญาติโยมนะ เออให้เขาว่าเป็นที่ยอมรับกันทั้งเทวดาและมนุษย์ เออ คนทุกระดับก็ยอมรับเพราะว่าเราเป็นผู้ มีความกตัญญูกตเวทิตาต่อผู้มีอุปการะคุณของพวกเรา ถ้าพวกเราเป็นผู้เนรคุณพ่อแม่เป็นผู้เนรคุณ ญาติพี่น้อง พวกญาติโกโหติกาเนรคุณประเทศชาติบ้านเมือง เนรคุณครูบาอาจารย์เนรคุณ ผู้มีอุปการะคุณ พวกนั้นอย่าไปคิดอย่าไปหวังว่าจะเจริญรุ่งเรืองนะลูกหลานนะ ความจิบหายคืบคลานเข้าไปหาคนนั้นเรื่อยๆ เพราะนั้นขอให้พวกเราให้รำลึกถึงพระคุณผู้มีอุปการะคุณ วันนี้หลวงพ่อได้พูดในแนะแนวแนะนำให้กับคณะสัตยาญาติโยม ลูกหลานให้รำลึกถึง บุพการีบุคคลผู้มีอุปการะก่อนเราควรจะแสดงความกตัญญูกตเวทิตาอย่างไร อันนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราจะแสดงออกนะศรัทธาญาติโยมนะ วันนี้หลวงพ่อคงจะไม่พูดอะไรมากถ้าพูดใหม่เดี๋ยวเครื่องจะตกเครื่องบินวะ <laughs> เอาแล้วนะทีนี้รับพรนะทีนี้นะ รับพรปีใหม่นะ รับพรปีใหม่อีกรอบหนึ่งนะ <coughs> เพราะวันนี้เป็นวันที่เจ็ด เออมัน ห่างปีใหม่เจ็ดวันเองนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติ ระโสยะถา วิวาชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเต ภาวะตวันตารายโย สุขีทิ คายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสนิต โวทาปาจายโนจตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขัง ปาลังสาภาพุทธานุภาเวนัสสะพะธรรมานุภาเวนัสสะภะสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติ สธรรมขันธานุภาเวนะปิตากาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภา นาสาเพเตโรคาสาเพเตพยาสาเพเตอันตรายาสาเพเตอุปัฏฐวาสา ทุนนิมิตตาสาเพเตอวมังคลาวินาศสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันนาวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสาพทาทุก ข้าพยาเวลาโสกาสาตุจุปัฏฐวะอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสะสยเสติทานัง โสทีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวัตสาจะอายุจะชีวเสถีภาวัน ภวตุสาภามังคลังรักขันตุสาภาเทวตาสะภาพุทธานุภาเวนัสทะโสทีภาวันตุเตภวตุสาภามัง รักขันตุสาภาเทวตาสาภาธรรมานุภาเวนัสทาโสทีภาวันตุเตภวตุสาภามังคลัง ตุสาภาเทวตาสาภสังฆานุภาเวนัสทาโสที ภาวันตุเต อ้าวดูด้วยตำรวจนะไปดูกองเสบียงนะควบคุมเสบียง
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา